สวัสดีฮะอ่าเสียงเขาคลิปไม่ได้นะ นี่ก็เราก็จะรีวิวสองข้างทางกันนะฮะ ทางไปขุนห้วยนะครับ ทางจากขุนห้วยไปนะครับ ไปอะไรวะเนี่ย <laughs> ไปบ้านสลบนะครับ บรรยากาศนะฮะ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ สองข้างทางนะฮะ แล้ววันนี้ก็เรามาดูว่า Mitsubishi Attrage เนี่ยนะครับ นี่นะฮะ จะขึ้นเขาลงห้วยได้ดีแค่ไหนนะนะฮะตอนนี้เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อหมู่บ้านนะครับ ในอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะ จากบ้านสลบไปที่บ้านขุนห้วยนะครับ ตอนนี้จะเป็นทางที่ลงมาค่อนข้างที่จะชันเลยนะครับ แล้วก็หักเลยนะครับ หักศอกเลยนะนะครับ ก็ชันมากนะฮะ จากในกล้องอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะ อ่า แต่แต่ที่จริงแล้วชันมากนะฮะ ตอนนี้ก็โค้งขึ้นมาเนี่ยนะฮะ โค้งขึ้นมาก็หักศอกเลยทีเดียวเชียวนะฮะ <laughs> นะครับ ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานอยู่นะนะฮะ ตอนนี้ผมใช้เกียร์ดีนะ ไม่ได้แบบ คือมันไม่ได้เป็นความสูงที่มันเป็นชัน เป็นการชันต่อเนื่องนะครับ มันสามารถที่จะไต่ระดับขึ้นไปได้นะครับ มันก็เลยไม่จำเป็นจะต้องใช้เกียร์ low หรือเกียร์ ดี เอส นะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เมื่อกี้เนี่ยเห็นว่ามีรถกระบะตามผมมาด้วยนะนะครับ ก็สวยงามครับใครที่สนใจนะ จะมาเที่ยวแถวอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับ ก็ลองมาดูเส้นทางนี้ดีนะครับ แต่กลางคืนเนี่ยผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันน่ากลัวเนาะอ่าเป็นแบบใครกลัวผีอะนะ อย่ามานะครับเส้นนี้นะฮะ ก็กลางวันก็สวยดีนะครับ เมื่อก่อนผมชอบมาวิ่งออกกำลังกายแถวนี้แหละนะครับ ตอนเด็กนะ ตอนห้าวๆนะเขาเรียกว่าห้าวห้าวเป้งเลยนะฮะนะครับ ก็ระยะทางประมาณเอ่อประมาณน่าจะสี่ห้าโลนะครับ ไม่ไม่ไกลมากนะครับ เดินยังได้เลยนะครับ เดินข้ามหมู่บ้านเนี่ยนะครับ นี่ครับ เป็น เป็นเป็นเส้นทางที่สวยเส้นหนึ่งนะครับ เหมาะกับการปั่นจักรยานแล้วก็เหมาะกับการวิ่งออกกำลังกายนะครับ แต่ถ้าจะขับรถกินลมแบบชิวๆก็ มันก็ระยะทางมันก็ไม่ไกลนะครับ มันแค่สี่โลห้าโลเนี่ย มันเหมาะกับการวิ่งออกกำลังกายขึ้นเนินขึ้นอะไรเงี้ยมากกว่านะครับอ่าเป็นระยะทางถนนหนทางก็ดีอยู่นะครับ แต่ไม่มีไฟข้างทางนะครับ ก็ลองดูนะ อันนี้เป็นหมู่บ้านผมนะครับ หมู่บ้านสลบนะครับอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับ ก็สวยงามมาแหละนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วนะครับ สิ้นสุดตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตรงแบบจุดเริ่มต้นเนาะเพราะว่าผมไปไม่ถึง เพราะว่า อ่า ผมกลัว <laughs> เส้นทางมันมันมันเปลี่ยวนะเออนะครับ อ่าแล้วไหนๆก็ ผมก็จะพาดูหมู่บ้านผมเลยแล้วกันนะครับ หมู่บ้านผมก็เป็น เป็นอ่าก็เป็นหมู่บ้านชนบทนะครับแถบชนบท เป็นกะเหรี่ยงนะครับ อันนี้เป็นวัดนะ
มาแป้ก็ประวัติ
อ่าเขามีวัดด้วยนะ
นะครับ
ดูนะฮะดูดูดู
สุโขทัยอุตรดิตถ์ลำปางลำพูนใกล้ๆ
อ่าโอเค จอดตรงนี้เลยเนาะโอเค นะครับ อันนี้เขาก็เป็นเรื่องธรรมดานะ จอดทางโค้งแบบนี้ในแถวหมู่บ้านนะครับ เป็นเรื่องธรรมดามากนะครับ ก็คือแต่ก็ยังไม่เคยเห็นมีการชนนะ ก็ ถ้ามีการชนก็คงไม่กล้าจอดแบบนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค โอเค อันนี้เดี๋ยวผมแวะ แวะบ้านน้องน้องสะใภ้แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ